ได้เมียเล่นโซเชียลโซเชียลมันอย่างนั้นแหละ เมียค่อยหาโอ้ยสบายเราบ่นั้น
เออบ่สบายรถบ่เบิ่งกันดอกไม้คักกันเต็ม
ปิด
อันโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวนี้ ใกล้เลขออกกัน อาจารย์แหละ อาจารย์ไผอาจารย์มันแหละอาจารย์เมื่อกี้นี่รถบ่ฟังอาจารย์ผู้อื่นรถ เรียบร้อยเลย
เซ็ตโคโลเลยวะ
โอ้
ไปซื้ออัน
ยบ่ฟังอาจารย์ทางบ้านท่าเยี่ยม
ไปกินน้ำฮ้อนมื้อเช้านี่
จมแล้วจมอีกอยู่ให้พ่อ
เบิ่งแต่ทั้ง
เฮ้ยเฮ้ยบ่ายสองแล้วก็ยังโทรมาซื้อเพิ่นว่า
จาน
อืม
ซื้อมารถ เจ็ดพัน มันก็เป็นตาแล้วเงินร้อยหนึ่งเงินสองร้อยลงทุนได้เงินเจ็ดพัน
อืม
เพิ่นก็เป็นผู้ซื้อให้
เอาบ่ เมียค่อยนะให้มันพลาดแน่ซื้อเลขนะ
ลาได้สั่งว่าเอาแหน่จักสิบจักสาวกันตุยบ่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 มักเพิ่นว่าเอาได้
ค่อยบ่กล้านอนนำมันแล้ว
สิบัดออกมารถแม่นคำลาวอีหลี
อืม
เจ็ดพันแหละลาว
ค่อยนะบ่กล้านอนนำเมียค่อยแหละเพราะหยังเขาเจ้าว่ามันถือเลขดุข้อยย้านมันเป็นปอบ
ร้อย
อืม
สองร้อยสองร้อยเอา
เกิดมันลอยดูดคอดูดเลือดในออกจากอันนั้นค่อยเด้ซะ
เออ
นอนในแอมถึกแล้วถึกแล้วปีนี้ทั้งปีเลยถึกเลข
คืออะไรเธอเปลี่ยนยอมยอม
คนมีบุญ
อืม
บาบาบามือ
มันคือนั่นได้ป่าเอ้ย
ฮะ
บามือบามั่ว
คนมีบุญ
ว้าย
แล้วเธอติดการโอ้จะอ่อน
อ้าว
เฮาสร้างบุญไว้หลายเห็นบ่วัดนั้นวัดนี้เจ้าไปแม่นบ่
มาทื่อนี่
โอ้ยอัน
สู้ใจ คนทำบุญเนี่ยมันสิได้ทีหลัง
เมื่อกี้นี่ก็อัน ทานพระก็ห้าร้อย
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ห้าร้อยอีกแล้วก็เงินหัวเงินอีก
สร้าง สร้าง สร้างหัน ให้สร้างสมกับสร้างไหนบ่แม่นสร้างไปเลยคือย้อนหลังไหนมันมีมาแล้วได้ห้วยปลาใหญ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ชิด ปีใหม่นี่ก็
เขาได้ไล่คุบเอาอ่ะย้อนเอ็ดน้ำวัดน้ำวา เห็นบ่เขาได้ไล่คุบเอาอ่ะบ้านห้วยปลาใหญ่ฮะก็ย้อนเฮ็ดน้ำวัดน้ำวาดิ นานก็เว้าก็ทุกจุดอยู่ก็เฮ็ดนวัดนวาสร้างก็ให้ใจบริสุทธิ์
ฟังเด้อครับเพิ่นอดีตท่านผู้ช่วยเพิ่น
ชาวบ้านก็เป็นบุญ
นี่วิสัยทัศน์อดีตผู้ช่วย
บ่แม่นว่าเสียห้าร้อยมาคืนว่าโอ้ตายตัวแรงสิกินหยังนะเอาได้บาปทำแม่นนะฮาน
โอ้ย สบายคำส่งนะ
เออ
ไม่ต้องห่วงครับ
บ่แม่นเว้าดอกชาวบ้านก็โอ้ยบุญโตท่วมท้นแล้วคะแนนใจเขาบริสุทธิ์ฮะยกมือเขาย่างผ่านวัดโอ้ยสาธุให้ได้บุญน้ำเด้อก็ยังได้บุญเจ้านายเอ้ย
มาทางพี่ครับ เว้าไปตัวที่ตัวแดนละ ฟังกันเด้อลูกผัวผู้ใดเว้า เมียให้ให้เรื่องอย่างก็ เรื่องเมียนั่นบ่เมียสวรรณเขตน่ะบ่
ครับ
ผมเว้าเรื่องจริงบ่ล่ะเอา
บ่บ่บ่เรื่องจริง
เจ้าคือปฏิเสธ ปกปิดเจ้าของมือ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 น่ะที่คอยถามเจ้าบ่คือว่ามี มาบัดนี้คือปฏิเสธ เงียบ ให้หมอตอบบ่ได้แสดงว่า
อ๋อ
ยัน ยันความลับเปิดเผย
ห้าร้อยก่อมือเดียว ก็เบิด มีได้ชำลึงแล้วห้องน้ำมันเต็มโอ้ยว่าน้อยก็น้อยเลยเด้อ
นี่ก็ทีมงานช่างไฟนะครับ ช่างลง ลงโควิดนะครับเพิ่งดีจากเพิ่งจาก เพิ่งหาย เขาเอิ้นว่าเป็นที่สงสัยเนาะ กักโตอยู่บ่
บ่
หึ
อยู่ตามบ้านซื่อๆบริเวณหน่อยนึง
เขาแย่ดังแล้วก็แล้วมันบ่ หึ
เนี่ยดังสองรอบ
แย่ดังสองรอบ หายแล้วก็อยู่ในบริเวณบ้านมันบ่
บริเวณบ้าน
หากินแต่ปลาน้ำแห้งแหล้วเนาะปลานั้นนกปลาห้าง นะครับช่างลงนะครับช่างชาญ
เอาไปเลย เสื้อ เสื้อขาวนี่ก็เรามียาดีได
ทีมงาน
มียาดีรักษาหายหายทุกโรค
ช่างไฟ เพิ่นบอกว่าน้ำผมเลยครับอันนี้
หายทุกโรคเลยขอโทษนะครับเสื้อขาวๆนี่
ย่างความลับเปิดเผยนะครับ
ใครรักษาบ่หายแล้วมาหาเราหาย หายทุกโรคยาดีเรามียาดีและไม่จิกไม่หังมูนะ
เดี๋ยวเขาอันนั้นบ่
ไม่แดงมูนะ ยาเรา
ท้าวอัสดง แล้วงานนี่ส่งมาให้เมียจากบ้านนะเงินนะ
ให้คู่บาทคู่สตางค์เลย
เมียคนไหน
คน แรกนี่ล่ะ
ฮะคนอยู่พุ่นเดสา
คนอยู่คนเขายังสิหาซับหน่อไม้กินเอา
ให้กินหน่อไม้
ครับ
โอ้ยเนาะ โหดซะแล้วจิตใจ ได้หน้าลืมหลัง เอาเอาเพิ่นเว้าแบบนั้นล่ะครับ อย่าลืมกด ให้กำลังใจเพิ่นเด้อครับสร้างอดงอัสดงสวรรณเขต นะครับทีมงาน เที่ยงธรรมการช่าง
ก่อสร้างก่อสร้าง
สวัสดีครับ